ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้กับผมบอส 4Tap นะครับผมวันนี้อยู่ในเกมของ Rainbow Six นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับซีรีส์ใหม่นะครับผมก็จะเป็นซีรีส์ที่ผมไต่ rank นะครับผมตอนนี้ก็จะคืออยู่ rank Gold นะครับผมก็จะเป็น Ep หนึ่งของ rank Gold นะครับผมท่านผู้ชมก็เดี๋ยวดูกันว่าผมจะอยู่ rank Gold ในกี่ อี พี นะครับท่านผู้ชมนะวันนี้ก็จะมากดดูโอกับเพื่อนผมนะครับผมท่านผู้ชมนะ ทีแท็บนะครับผมโอเค เดี๋ยวไปดูกันเลยในกันในเกมว่าตานี้เราจะชนะหรือเราจะแพ้นะครับผมโอเค let's go
My weakness comes and goes.
ชั้นสองเหรอวะ
ชั้นสอง
Ten seconds to go.
second floor
มึงจะพูดพูดดังๆหน่อยนะเพราะเมื่อกี้กูปรับเป็น surround แล้ว
อันนี้มึงมึง
ของว่าน่าเสียงเกมน่าจะกลบเสียงมึงหมดเลยอะ
เข้าเข้าเข้าดิสหรือเข้าดิสในคอมหรือว่าในโทรศัพท์เนี่ย
เลยให้มึง พูดอะไรก็ได้ดังๆเลย
Mission is to locate and defuse a bomb.
ฮะช็อปช็อปเปอร์
ฮะ
เข้าดิสในคอมหรือในโทรศัพท์เนี่ย
ในคอมดิ
ทำไมเสียงเสียงมันเบาอ่ะ
เออในคอมเป็นเฮียอะไรไม่รู้เสียงยังเบาเลย
อ๋อหมายถึงที่เสียงเบาไม่ใช่เสียงมึงเบาแต่เสียงเสียงพวกกูเบาอะเหรอ
ใช่เสียงคือเสียงพวกมึงเบาทุกคนเลยเว้ยเสียงเกมแม่งคือกบเลยอะเข้าใจปะ
What the fuck
อันนี้มึงอัดคลิปยังเนี่ย
อ่านแล้ว เล่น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 แบบปกติเลยอะ
เออไม่กูถามไปเฉยว่านี่อันนี้มึงอัดอัดอัดคลิปหรือยังเนี่ย
อ่านแล้วสเต็ปปลาเด้ง แตก เป็นไง เฮ้ย เฮ้ยโคตรตึง
โซเฟียแม่งเอาแต่จะเอาได้สักกี่ตา ก็มาดู
ก็ให้มันแบบไปเลยตอนเนี้ย เฮ้ย วิ่งลงห้องนั้นไปละเซิร์ฟเวอร์ สวย
Four last operators.
แพนได้ ทวิตแพน โอ้ยยิงไม่ตายเฮีย อยู่ฮอลเวย์สวย สภาพไอ้บอสยิงไม่ตาย แต่มันโลโลจัดอะ รู้สึกกูเล่นตอน
ก็เคยเล่นไม่ใช่เหรอ
เล่นตอนที่เราเล่นแคชชวลกันไง
ไอ้เฮียนั่นมึงอย่าไปย้อนเว้ยไอ้เฮียนั่นกูยังยิงไม่เป็นเลย
เออว่ะจริง
ยังยิงแบบยังโยกไม่เป็นเลยกูบอกแค่นั้น
ตอนนั้นเพิ่งเพิ่งซื้อเกม
เออเออ ตอนนั้นโคตรเด็กโดนเด็กเด็กน้อยอะตอนนั้นอะที่เราเล่นกัน
เรามีหน้าไปแข่งกันนะประประเด็น
เออ มึงดูยังยังโยกกันไม่เป็นเลยสแน ปหาอะไรยังไม่เป็นเลยยังแบบเดินซ้ายขวาซ้ายขวายิงเหมือนเกมแบบยิงปืนทั่วไปเลย
Drone has found a bomb.
<laughs>
Insertion in ten seconds.
ไอ้ลูกเหมือนเดิมเลยอะน่าจะอยู่ในลิฟต์เหมือนเดิมด้วย อะ
Five seconds. Proceed to bomb's location and defuse it.
โซเฟียแบกยาวไปโซเฟียโซเฟียทำอะไรอยู่อะเล่นกล้องเหรอ เจ๊เอ๋ เจ๊ตัวเอง Let's go
จอดลงที่เดิมไว้
สวยครับ ต้มว้าย สวยเพื่อนโคตรตึง ขอเวลาได้ไหมให้ลืมความรัก มันอยู่ไหนอะในซ้ายเหรอ โอ้ยเฮียรู้อีกแล้วไอ้สัตว์เอ้ย
ไหนวะ ที่เดิมเลยเหรอ
<laughs> เพื่อนมันด่าเหรอ
มันเฮียอะไรแม่งชอบเลยตรงนั้นวะ
ไม่อะฝั่งเราเนี่ยแหละด่าใช่มันชอบเล่นนั้นกูยิงมันไม่ตายสักทีนะไอ้เหี้ยลูกเนี่ย สภาพอะไรคือมัมมี่มิลเกอร์วะ
We need to locate a bomb.
ไม่รู้อะ
โอ้โห เอ
เด็กเด็กเด็กเพิ่งอยากเขาเรียกว่าเพิ่งเพิ่งเพิ่งเลิกนมแม่ป่ะ
เพิ่งเพิ่งหย่าเพิ่งหย่านมแม่นะ
มิวเกอร์
มันได้ชั้นสองเหมือนเดิมเหรอ
น่า ไม่เข็ดมั้ง มีฟอ
ไม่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 ชั้น
ใต้ดิน basement บอกเพื่อนอะ
ชั้นใต้ดินใต้ดิน basement basement วิชิวเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่วิชิวไอ้ ฮึบ ฮึบ ฮึบ
Ten seconds to insertion.
ไม่เห็น ฮึบ
You must locate and defuse a bomb.
กล้องนี้ใครยิงไปวะฮะ
มีหนึ่งตัวเหรอตรงนี้เหรอ อ๋อแฮทเปิดไว้
เลดอน ชั้นสองไม่เห็น
You have located a bomb.
เพื่อนไหลเข้าไปแล้ว เพื่อนไหลไปแล้วตามตาม
อาระบายมาหากู
เอาไปอยู่ไหนอะ
อาระบายกับกู
เฮียมาติดไว้ตรงไหนวะ นี่ไง
Four last operator standing.
โอ้ยเฮียแม่งโดน wallhack ใส่เลย
ตรงไหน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 
The defuser is no longer in your possession.
ข้างบนเหรอ โอ้โหสวยเพื่อน
Op four eliminated.
โซเฟียแม่งเล่นคนเดียว
Friendly mission success.
โซเฟียไม่เอาหมดเลย
ไอ้เฮียโซเฟียแม่งเล่นคนเดียวเลย
เอาแล้วไปนี่ได้อ่ะ โอ้โหเอาโซเฟียโคตรแบก โคตรตึงอ่ะ
Protect the bombs.
เอากันเลยครับปิดแฮตกันด้วยครับนี่ปิดไปเลย ปิดแฮตกันด้วยบุยบุย แฮช ปิดหมดยังเอ่ย ปิดแล้ว
Down to five seconds.
ปิดแล้วโอเค
Increased surveillance on bombs. Op four has a defuser.
วันนี้ไม่มีใครทำรูเทปเลยด้วย
ไม่เป็นไรผิดพลาดได้หนึ่งตัว
กูตายลาก่อนโดนเพื่อนยิงตายไม่ได้โดนอะไรตายหรอก มาหรือเปล่าวะ มาหรือเปล่าวะ สวย ดูกาลาดให้อยู่ คนไทยหรือเปล่าวะ กูคนไทยชัวร์
มันว่าไงนะ
มันบอก don't barricade อะ มันเข้านั่นเหรอเซิร์ฟเวอร์เหรอ เฮ้ย มันต้องเล่นละมั้ง
Located a bomb.
โอ้มาหลังกันเหรอ
เซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟเวอร์ เฮ้ย โหกูหัวกับแตก กูหัวกับแตก เฮ้ย ได้เวลาเฉียดฉายแล้ว
ค่อยๆเล่น
ไอ้กูโดนแม่งยิงไอ้เหี้ยทวิตส้นตีน
รอ
One friendly operator.
โอ้ยไม่ตายเฮีย
โอ้โหเหี้ยเมื่อกี้ทับเป้าสองหัวสามหัว ไม่โดนหัวเลยโดนแต่อก <laughs>
Secure the bombs.
น่าจะเข้าทางเดิมมันดูทรง
Ten seconds. Five seconds.
โดนสปอตแล้ว
Increase surveillance on bombs. Op four has a defuser.
ตาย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 บอสตาย ใครมาปิดหมดเลยวะเนี่ยเหี้ยบริกงบริเคดเนี่ย
ฮะ
ฮึบฮึบ
เลชั่นตายว่ะกูว่า
กูเนี่ยแหละตายไม่ใช่เลชั่นอะใครอินอะ ฮึบฮึบ ฮึบฮึบมันเข้าทางเดิมมาวะ
มาแล้ว
เลช
ใครเปิด
เลเชียนคงอยู่อะ ปึ๊บ
ใครเปิดช่องนี้วะไอ้เฮียชิบหาย
ปึ๊บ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  ครับ ครับ เออตายจริง จับ ครับ ครับ จับครับ ครับ ครับ
A bomb has been located by Op four.
ครับ โอ้หัวกับแตก โอ้ย ครับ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  ครับสวยครับ ครับครับครับ
ตรงนี้น่าจะลง
เอาหลังเข้ามาแล้วลงมาได้มาลงมาได้หลักมา
You know what to do.
เออเมนแซเมนแซ
อุ้ยไอ้เหี้ยมาตมาตอนไหนวะ
ก็กูบอกแล้วว่าลงมาแล้วเมนแซอะ
กูดูแฮทอยู่
Careful inside เพื่อนทำได้เว้ย เพื่อนโหดเพื่อนโหดนี่ไงนี่ไงนี่ไงหนังอินเดียไง
มีสิบ
ใจเอ๋ตัวเอง
Op four, last stop standing.
ไม่เป็นไร defuse ตก defuse ตกอยู่ไอ้ฝั่งนั้นน่าจะโลก
เพื่อนโคตรแบกเนี่ยเหลือเหลือตัวเต็งของเราเหลือเหลือตัวเต็งของเราทั้งสองคนเลยด้วยชอบ
จ็อบมาวอก เออ มีตัวแบกตั้งหนึ่งตัวฝั่งเราอะ
ใช่ใช่ ที่หนึ่งกับที่สองนะตอนนี้ที่เหลืออยู่อะ เป็น จี ไอ ที เอส เหมือนกันด้วย
น่าน่าเชื่อถือได้เนาะ
ใช่น่าจะถือได้
หลัง หลัง หลัง
ระเบิดตุ้ม
ใช่เหรอวะตรงนั้นเหรอวะ
กูไม่รู้มันเหมือนกันอะ
กลัวหลังหลัง หลังไอ้เหี้ยเออตรงนั้นแหละ ไอ้ตรงรูรูขวา
โอ้โห มันชิวเกินท่าน
ขวารูขวาที่แม่งเจาะไว้อะยังไม่ได้ยินฮะ
ท่านแนวอะไร เฮ้ย
อะ
what
เออนั่นแหละ
what what ฉันไม่งงง
ไงกูไม่ได้ยิน บอสเมื่อกี้มึงพูดอะไรป่ะกูไม่ได้ยิน
เปล่าเปล่าเปล่า
อ๋อ
โอเค เพื่อนเราคิวหนึ่ง <laughs> โอ easy แล้วหนึ่ง โอเคครับท่านผู้ชมครับผมเกมแรกก็จบไปแล้วนะครับท่านผู้ชมนะก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขึ้นโกสองละเดี๋ยวดูกันว่าเราจะขึ้นมาถึงแพทหรือเปล่าหรือเราจะตกนะครับเกมก็สำหรับคลิปนี้นะผมใครชอบกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยละกันนะครับผมเดี๋ยวดู อี พี หน้าว่าเราจะไปถึง rank ไหนกันแล้วนะครับท่านผู้ชมนะเจอกันครับผม คลิปหน้าครับ
I want you to stay. I want you to.